อ่ะเดี๋ยววันนี้ ลองมา นั่งสมาธิกันสักหน่อยหนึ่งนะ
อืมได้ค่ะ ดีงามค่ะ
อ่า ก็คือ ให้ทุกคน ทำใจให้ว่างๆไม่ให้ค่าสิ่งที่ผ่านมา สันหลังตั้งตรงๆนั่งขัดสมาธิ ก็ได้นะนั่งเก้าอี้ก็ได้ นะถ้าคนที่นั่งขัดสมาธิไม่ได้นะ แล้วก็ ทำใจว่างๆนะ มือก็อยู่ในท่าสมาธินั่นแหละ แล้วก็ ค่อยๆหลับตานะ ค่อยๆหลับตา วันนี้มาสเตอร์จะร้องเพลงให้ฟังอีกนะนะ แต่เรามาสเตอร์วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของอายตนะ อืมอายตนะเท่านั้นนะ ไม่เกี่ยวกับรูปนามนะตอนนี้เราจะ อายตนะ ถ้ามันจะเกี่ยวก็เกี่ยวให้ให้เกี่ยวไปแต่ว่าเราจะพูดเฉพาะอายตนะเท่านั้นนะ อายตนะ นะ ก็มีตาหูจมูกลิ้นกายและก็ใจ นะ อายตนะภายในนะ อายตนะภายนอก ก็ มีเสียง นะ มีกลิ่นมีรส มีรูป มีผัสสะ โผฏฐัพพะแล้วก็มีธรรมอารมณ์ใช่ไหม เรื่องของรูป แสงเนี่ยนะที่ไปกระทบรูปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของที่ไปกระทบที่ตาใช่ไหม เสียงก็ไปกระทบหู กลิ่น จมูก รสชาติเนี่ยเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของห่อหมกใช่ไหมก็ ไปกระทบลิ้นนะ สัมผัสโผฏฐัพพะเนี่ยหรือโผฏฐัพพะโผฏฐัพพะนี่นะเราเราเราเรียกว่าเราเรียกว่าสัมผัสทางกายกันแล้วกันก็ก็ไป ไปเรื่องของอายตนะทางเรื่องของกาย การที่เราได้สัมผัสรับรู้นะ แล้วก็ทำอารมณ์ไปกระทบที่ใจนะ ทีนี้ เราก็มาดูว่า สมมติมาสเตอร์ ก็ จะเหมือนเมื่อคืนนั่นแหละ นางฟ้าองค์ใดแปลงกายลงมาจึงงามดังเทพธิดาลาวัณนะ เสียงที่ เพลง นะแล้วก็สมมติบัญญัติเรารู้แล้วเนี่ย ร้องเพลงใช่ไหม แต่ตอนแรกที่หูได้ยินเนี่ย หูไม่รู้หรอกว่าเสียงมันเป็นอะไรหูก็แค่ได้ยิน หูได้จริงได้ยินเขาก็สักแต่ว่าได้ยินนั่นแหละ หูไม่รู้เรื่องอะไรเลย มีหน้าที่ได้ยินแล้วก็ส่งกระแสไอ้ที่การได้ยินเนี่ยส่งไปที่กระแสอ่ะส่งไปที่ประสาท อ่ะ กระแสประสาทส่งนั่นแหละระบบประสาททำงาน โสตวิญญาณก็ เกิดขึ้นมาทันที วิญญาณทางหูก็เกิดขึ้นมาใช่ไหมวิญญาณก็ความรู้ทางหูเกิดมาแล้วมีเสียงเข้ามาแล้วนะ ทีนี้ เอาเราเราว่าเราจะไม่พูดเรื่องขันธ์ห้านะแต่พอ พอมาร้องเพลงทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า มันจำเป็นที่จะต้องมีความรู้สึกว่า เพลงนี้ อ่า เออมันเพราะดีเนาะ หรือมันไม่ได้เรื่องเลยนะ ความรู้สึกนะเป็นความรู้สึกขึ้นมา เราเรียกว่าเวทนา เวทนาเนี่ยเป็นความรู้สึก นะ เป็นนามธรรม ตัวเนี้ยนะเป็นความรู้สึก ฉะนั้นถ้าใครฟัง แล้วรู้สึกว่าไพเราะเพราะขึ้นมาเนี่ยก็ รู้สึกว่า รู้สึกเพราะนะถ้ามีคำว่ารู้สึกอยู่ข้างหน้าปั๊บเนี่ยเป็นเวทนาทันทีเลยเป็นเวทนาทันทีเลยนะ รู้สึกไม่ชอบรู้สึกชอบ นะ ก็เวทนาคือความรู้สึก ทีนี้ พอได้ยินเสียงแล้วก็จำได้ว่าเออเสียงเนี่ยมันเป็นเสียงของมาสเตอร์พูด ก็ สัญญา มันเปรียบเทียบมันจำได้ มันเคยได้ยินเสียงนี้มาก่อน นะ มันก็จำได้แล้วก็หมายรู้ว่านะเสียงเนี้ยคือเสียงของมาสเตอร์ใช่ไหม ทีนี้ก็ สัญญา รับรู้เสร็จปั๊บ ก็ เพลงนี้เนื้อหาสาระมันดีนะ มันเกี่ยวกับนางฟ้านะ อ่าพอพอนึกถึงนางฟ้าก็ไปนึกถึงเทวดา นะแล้วแต่จะปรุงแต่งไป อันนั้นนะคือสังขารการปรุงนะ ปรุงแต่งขึ้นมา ส่วนตัววิญญาณนี่คือรู้ทุกทุกอันเลยนะ รู้ตั้งแต่ วิญญาณ โสตวิญญาณก็วิญญาณทางหูใช่ไหมรู้มาแล้วเนี่ย เวทนาก็ตัววิญญาณก็ไปรู้เวทนา สัญญาสังขารเวทนาวิญญาณรู้หมดเลย รู้ทั้ง เวทนาสัญญาสังขารรู้ทั้งอายตนะทั้งหมด ถ้าเป็นอายตนะทางใจ เนี่ยก็คืออารมณ์ก็เรียกอารมณ์โพธพะเนี่ย ขอโทษทีไม่ใช่โพธพะ ธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์ที่มากระทบใจเนี่ย ก็เกิดเป็นวิญญาณทางใจวิญญาณมาใช่ไหม ก็ก็มีอยู่แค่นั้นในเรื่องอายตนะ อะไรกระทบอะไรเขาก็ก็เกิดวิญญาณก็มีหน้าที่ไปจับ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 เท่านั้นแหละนะ วิญญาณก็มีหน้าที่ไปจับอืม แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มีการจับที่มีการเกิดขึ้นนั้นนะ เสียงมันดับไปตั้งนานแล้ว หูพอได้ยินเสียงปุ๊บ นะ ส่งอ่า ส่งข้อมูลไปที่ระบบประสาทนั่นนะ เสียงนั้นดับไปแล้ว แล้วก็วิญญาณเพิ่งจะมารับรู้ ไอ้วิญญาณที่รับรู้มันก็ไม่ใช่รู้ของจริงเพราะของจริงมันดับไปแล้ว พอวิญญาณรับรู้เสร็จ อ่า เวทนาเกิดขึ้นมาเนี่ย นะ วิญญาณก็ มาจับที่ตัวเวทนาเนี่ยใช่ไหม เวทนาก็รู้สึกไอ้สิ่งที่รู้สึกขึ้นมาก็รู้สึกจากของที่มันดับไปแล้ว สัญญา จำได้ก็จำได้ก็คือจำเสียงที่เคยเคยได้ยินมันดับไปตั้งนานแล้วก็เสียงที่ที่จับมาใหม่เนี่ย เพิ่งได้ยินใหม่เนี่ยแต่มันดับไปแล้วนะ ก็มาเอามา เอามาถอดว่าเออไอของเก่าของใหม่อันเนี้ยเสียงใครเสียงใครเสียงใครใช่ไหมก็รู้ว่าเออเป็นเสียงมาสเตอร์ นั่นก็สัญญาก็ จำของที่มันดับไปแล้ว สังขารปรุงยิ่งยิ่งปรุงของที่มันโหผ่านกระบวนการมาเยอะแยะมากมาย นั้น มันก็ไม่มีอยู่จริงนะ ทีนี้ถ้าเป็นการเปรียบเทียบว่า เวทนา ไม่เที่ยง ก็คือเวทนาเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์ เห็นไหม เนี่ยเนี่ยเวทนาเวลามันสุขแล้วพอมันดับ ความสุขดับไปความทุกข์เกิดขึ้นมาความทุกข์ดับไปความสุขเกิดขึ้นมาเกิดดับเกิดดับตลอดเวลาเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์นะเดี๋ยวไม่สุขเดี๋ยวไม่ทุกข์ ทุกครั้งที่มันเวทนาดับไปหรือเวทนาเกิดขึ้นนะ อ่า เวลาที่เวทนาดับไปตัวเราก็ไม่ดับไป งั้นตัวเราไม่ใช่เวทนาเวทนาไม่ใช่ตัวเรา สัญญาก็เหมือนกัน การจำหรือไม่จำ จำได้จำไม่ได้นะ ตัวสัญญาก็ไม่ใช่ตัวเรา เวลาสัญญามันดับไปสัญญามันจำไม่ได้หรือว่า มันหยุดทำงานไปเราก็ไม่ได้หยุดทำงาน นะสังขารก็เหมือนกันปรุงเรื่องนั้นดับมาปรุงเรื่องนี้ต่อเนี่ย ก็สังขารก็ ไม่ใช่ตัวเราเราก็ไม่ใช่สังขาร นะ แล้วทุกๆอย่าง มันก็ไม่มีตัวตนอยู่จริง มันเป็นเรื่องของการที่ ขันธ์ทั้งห้าเนี่ย มันรวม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 กันเข้า ก็เกิดกระบวนการทำงานของขันธ์ห้าขึ้นมา ใช่ไหม กระบวนการทำงานของขันธ์ห้า แต่เมื่อกี้นี้จะพูดเฉพาะเรื่องของอายตนะ แต่ไหนๆก็พูดแล้วก็ก็พูด ยาวมาเลย กระบวนการทำงานของขันธ์ห้าขันธ์ห้าคือ พระเจ้าท่านแยก สิ่งที่มีความรู้สึกมีชีวิตเนี่ยนะเอาเรายกถ้าเรายกตัวอย่างก็ยกอย่างตัวเรานี่แหละ แล้วก็แบ่งมนุษย์เราเนี่ยแบ่งเป็นเป็นห้าส่วนห้ากอง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สรุปแล้วขันธ์ห้าก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ นะ และก็ เป็นอนัตตาไม่มีตัวตนอยู่จริง เนี่ยแค่นี้มันก็น่าจะ ทำให้เราเข้าใจได้แล้วว่า เราไม่ควรจะไปยึดหรอกอัตตาตัวตนนะ มันไม่มีอยู่จริงตัวเรามันไม่มี ตัวเราจริงๆแล้วมันก็ไม่มีใช่ไหม แล้วเราจะไปยึดอะไรอ่ะก็ไปยึดไม้หลักปักกิเลนนะใช่ไหมล่ะ ไปยึดไม่ได้ ยิ่งยึดก็ยิ่งทุกข์ใช่ไหม ก็เอาเป็นว่า เราก็มา ดูลมหายใจกัน นะ ลมหายใจเข้า ให้นึกถึงว่ามีพลังเป็นมงคล นะ พลังศักดิ์สิทธิ์ พลังที่ เป็นความว่างๆพลังที่มีความกรุณาความมุทิตา นุ่มละมุนละไมอยู่ในลมหายใจ นะ เวลาลมหายใจมันเข้าเข้าเข้าค่อยๆเข้าไปในปอดเราเนี่ย ค่อยๆค่อยเข้าไป นะ ไปฟอก เลือด นะ เลือดที่ออกมาก็จะเป็นเลือดที่บริสุทธิ์ เป็นเลือดที่มีความกรุณาเป็นเลือดที่มีความมุทิตาเป็นเลือดที่มีความศักดิ์สิทธิ์อ่า ไอ้ของพวกนี้เวลาเข้าไปในเซลล์ต่างๆไปหล่อเลี้ยงร่างกายเราร่างกายเราก็ศักดิ์สิทธิ์ร่างกายเราก็ แล้วจริงๆแล้วร่างกายเราร่างกายเรานี้ก็ศักดิ์สิทธิ์นะ ร่างกายมนุษย์เนี่ย สามารถที่ไปถึง พระนิพพานได้นำพาเราไปถึงซึ่งพระนิพพานได้ นะ แต่ขณะเดียวกัน ร่างกายเรานี้นะก็พาเราไปที่อบายได้เหมือนกันใช่ไหม แต่นี่เรามาที่เรามากัน ในทุกๆคนเราก็ต้องการที่จะ ไปถึงซึ่ง พระนิพพานกันนะ ไปถึงซึ่งความว่างๆนะความว่างที่มีแต่ความสุขสุขที่เป็นบรมสุข หลังจากนั้น ให้เราโน้มพระนิพพานเข้ามา นิพพานคือความดับ สงบเย็น นะ ความดับความสงบความเย็น ของความโลภโกรธหลงทั้งหลายไม่มี แล้วก็ ให้เรา MSR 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 ปัญญา ปัญญา ปัญญานะ เนี่ยปัญญาตัวนี้เป็นปัญญาที่ อยู่ในฝั่ง โลกุตระนะ ปัญญาที่มันอยู่เหนือโลก ไม่ใช่ปัญญาที่แบบโลกโลก ปัญญาตัวนี้จะผุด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 ขึ้นมา ไม่มีเหตุปัจจัย ที่มันจะต้องรู้ไม่มีเหตุปัจจัยใดๆนะ มันผุดขึ้นมาเฉย สว่างก็สว่างแจ้งมาในใจเฉย แจ้งในใจเขาเรียกแจ้งใจ แจ้งในหัวจิตหัวใจเราเนี่ยแจ้งขึ้นมาเฉย นะ เวลาถูมือเออเวลาเขียนหนังสือเนี่ยนะ เวลาเราเขียนหนังสือเนี่ย มันก็จะรู้ว่าเราเนี่ย กดปากกาหนักกดปากกาเบา นะขีดสั้นขีดยาวสะบัดตัวอักษรสะบัด น้อยสะบัดมาก ใช่ไหม การรู้เกิดขึ้นเนี่ย รู้ก็สักแต่ว่ารู้นะ แต่เรารู้ทุกอย่างเนี่ย แต่รู้เรามันไปปรุงแต่งต่อนะ ก็ให้เรา มาสำรวจตัวเราเองดู ตอนนี้นะสำรวจตัวเองกลับมาสู่สภาวะเดิมปกติ แล้วก็ค่อยๆลืมตา แล้วก็มาเรามาคุยกันสัก